ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็วันนี้มาถ่ายคลิป มีดทหาร รุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่นM9 นะครับ แต่ว่าอันนี้จะ ทรงมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับกับ M9 แต่ฟันเนี่ยเขาจะฟันห่างๆนะครับ ถ้าฟันห่างแบบเนี้ยเราก็จะเรียกว่า M8 บางท่านก็เรียกว่า M8 นะครับผม อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เล่มนี้ก็เป็นขอบทองนะครับ ใส่ได้จริงนะครับ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ก็ลูกค้าดูทาง คลิปวิดีโอผมที่ผมเคยลงไปนะครับ อันนี้ รับเพิ่มให้แล้วนะครับ ไม่ได้เปิดคมใหม่นะครับ องศาเดิมเป๊ะๆนะครับ สีไม่ลอกนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรเลย ดีนะครับ รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาทำองศามีดออกมาได้ดีอยู่แล้ว รับสองฝั่งออกมาได้ สวยงามนะครับ ได้องศาเข้ารูปดี ไม่ต้องใช้หินลับมีดก็ได้ครับ ก็ผมใช้อะไรผมใช้แค่ เนี่ยครับ แผ่นหนังแผ่นหนึ่งแล้วก็ตัว อารมณ์เป็นครีมบัตโซนะครับ ที่เอาไว้ขัด เข็มขัดลูกเสือน่ะอย่างนั้นนะครับผม นะครับ ก็ใช้นิดหน่อย ก็วิธีใช้ของผมก็ใครจะเอาไปลองทำดูก็ได้นะครับ ก็ต้องฝึกฝนนิดนึง ไม่งั้นถ้าไม่ฝึกฝนมันจะไปถึงสีดำเลยนะครับผม รอยที่เรารับอะครับ สังเกตไหมครับว่าไม่มีรอยเลย แล้วมันก็จะเงาเงาแวบๆอยู่ ตรงช่วงที่คมเนี่ยนะครับ ให้มันสะท้อนแสงให้เห็นนะครับผม แวบๆนะครับ แวบๆเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเนียนขึ้น พอมันเนียนขึ้นปุ๊บก็คือมีการจัดเรียงเกสรใหม่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับพลิกดูด้านหลังก่อนนะครับ ก็กระดาษทรายน้ำขัดเหล็กนะครับ เบอร์ที่หาได้เล็กที่สุดก็คือ 2,500 เบอร์ 2,500 นะครับ กระดาษทรายขัดเหล็กนะครับ ผมก็เลยเอาแปะด้านหลังซะเลย แต่ตอนใช้เนี่ยต้องวางบนพื้นเรียบเรียบนะครับ แล้วก็แข็งๆนะครับ ไม่ให้มันงอได้นะครับ ตอนรับนะครับ แล้วก็ถูตามองศาไป ก็คือถูตามเอาลงตาม ที่ตรงเนี้ยที่มันไม่มีสีเนี่ยนะครับ ถูไปค่อยๆกดไปนะครับ กดถูไป ให้มันครบนะครับ ก็ต้องฝึกนิดนึงนะครับ มันถึงจะได้ ยิ่งถ้าเป็นใบที่ ทาสีหรือรมดำมาอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาได้ อันนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ เห็นไหมครับผม พอเสร็จปุ๊บเราก็ใช้นิ้วเนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับ มันก็จะขึ้นคมดูดๆมานิดนึงนะครับ ขูดๆนิ้วเนี่ย ลายนิ้วเนี่ยมันก็จะมีเสียงนะครับอ๋อแสดงว่าคมในระดับหนึ่งละ เราก็จะเช็คด้วยการใช้กระดาษมา ลองเช็คดูนะครับ ก็ กระดาษ A4 กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ลองดูนะครับ เอาที่สะดวก ปกติมีดพวกนี้เขาจะไม่ได้เปิดคมมาคมกริบอะไรบางยี่ห้อนี่ ไม่คมเลย ทื่อเลยนะครับ แต่รอบใหม่เนี่ยที่ผลิตที่จีนทรงอารมณ์แบบเนี้ย M8 M9 เนี่ยเขาจะมาคมหน่อยๆนะครับผมก็เราก็ มีเขานำมาให้แล้วเราก็แค่ ทำต่ออีกนิดนึง ก็ใช้กระดาษทรายก่อนนะครับ ฝั่งนี้ เสร็จปุ๊บพอได้คมสักระดับหนึ่งละ เราก็จะเริ่มมาทำให้มันเนียนนะครับ เนียนก็เหมือนอารมณ์สะบัดที่หนังนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมแบบกระดาษทรายเมื่อกี้นะครับ ก็ถูไป ถูไปแล้วก็บิดไปนะ บิดไป นิดๆลองดูลองหาจังหวะดูนะครับ รอยเสี้ยนมันจะขึ้นมาตามนี้นะครับ มันจะเหมือนรอยขูดๆอย่างเงี้ย ที่หนังนะครับ ก็แสดงว่ามันแสดงว่าโดนเกสรมันหน่อยๆละเราก็เอียงให้มันได้ โดยที่ไม่ให้มันโดนสีนะครับผม อารมณ์ประมาณนั้นครับก็ค่อยๆกดค่อยๆทำไปนะครับ จับสองมือก็ได้ครับ จับอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ อันนี้แผ่นมันเล็กไปหน่อย แต่ก็ทำให้ได้นะครับ ก็ได้อยู่ ผมทำที่ขอบโต๊ะนะครับผม มุมๆก็จะถู ถูจะเล่น ถูขึ้นถูลงก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่สะดวกเลย หรือว่าจะปาดไปอย่างนี้สะบัดกลับมาฟึดนิดนึงก็แล้วแต่ลองดูครับ แล้วแต่จังหวะของแต่ละคนนะครับ ก็มันก็จะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือตรงขอบที่ไม่คมนะครับ ตรงที่เป็นเงินเงินเนี่ยนะครับ มันก็จะเนียนๆไปด้วย ทีนี้พอเรากดปาดเฉือนอะไรมันก็จะกินวัสดุนั้นง่ายนะครับ ผมทำให้ถึงโคนเลยนะครับผม โคนยันปลายเลยนะครับ คมหมดนะครับ ก็ ปกติมีดรุ่นนี้ก็จะใช้งานได้จริงอยู่นะครับ ตามที่ผมขายมาร่วม2 ปีนะครับ ขอบทองจะแพงกว่าเขาหน่อย เพราะราคามาแพง 1,050 บาทรวมส่งเท่านั้นนะครับ ก็ ตอนนี้อันนี้คือเล่มสุดท้ายของผมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอล็อตหน้านะครับผมล็อตหน้าผมก็จะสั่งมา ประมาณ 20-30 วันนะครับผมจะสั่งมาสักรอบหนึ่งนะครับผม ก็ไม่ได้เอามาเยอะหรอกครับ ก็อันนี้ต้องมีความชอบ ขอบสีทองนะครับ ถึงจะ เอา ถึงจะมีความต้องการนะครับ สีธรรมดาผมก็มีนะครับ M9 ธรรมดาก็มีนะครับ แต่นี่ผลิตที่จีนนะครับ ทั้งหมดนะครับ ของไทยผมไม่มีนะครับ โอเค ขอบทองก็จะมาพร้อมกับ ฝักหรือปอกมีดเนี่ย จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ก็ให้เหมือน มีด M9 เลยนะครับ มีหินลับมีดให้นะครับ คุ้มครับ ถ้าลูกค้าต้องการแบบนี้แล้ว ให้ผมรับให้ผมบริการรับฟรีนะครับรับฟรีตลอดการใช้งานนะครับ จนกว่ามันจะพังกันไปข้างหนึ่งครับก็แต่ว่าท่านเสียค่าส่งกลับมาให้ผมนะครับผมจะรับให้สมมุติมันหลอเนี่ยผมก็จะพยายามเจียแต่งให้แล้วก็รับให้ใหม่คมใหม่ให้ใช้งานได้นะครับครับผมก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็มีให้กลับมารับอยู่ 2-3 เล่มแล้วนะครับ ครับผม ไปรับเองมันจะเวอะไปหมดเลยรอยเนี่ยจะเวอะไปหมดเลย มีดหนานะครับมีดใบหนานะครับก็ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะชันชะลูดนะครับผมถ้าจะเอาคมกิฟเนี่ยทำได้นะครับก็ต้องรับใหม่ เปิดคมใหม่ นะครับผมใช้คมองศาเดิมของเขานะครับ ไม่ได้ไปแตะต้องโดนสีดำนะครับ เนี่ยมันจะสุดตรงสีดำพอดีมันจะเงาเงาแวบๆเนียนๆขึ้นมานะครับผม เห็นไหมครับมันจะสุดขอบตรงดำพอดี เทคนิคนี้จะดีครับมีด ไม่ทำร้ายมีดนะครับไม่มีรอยนะครับผม โอเคก็เอาตามนี้ก่อนก็สนใจหรือสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ทักมาได้นะครับ ก็มีทั้ง Line Facebook Instagram แล้วก็มีอะไรอีกอะ YouTube นะครับก็ทำไว้หลายที่นะครับผม ก็สนใจยังไงก็ทักมานะครับ ใส่กับตัวปลายปืนมีดได้จริงนะครับ คลิปนี้มันก็ท้องทองเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวใช้อีกสักพักมันจะ สีมันจะหมองๆหน่อย แล้วอันนี้ใหม่กิ๊กเลยนะครับทำมาใหม่กิ๊กเลยนะครับครับผมถ้าต้องการก็ได้นะครับก็สั่งได้นะครับ รอบนี้ก็หมดแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ตัว M8 M9 ธรรมดาสีธรรมดาก็คือสีออกเทาๆขี้ม้านะครับผม โอเคครับงั้นฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงชื่นชอบก็กดติดตามกดไลค์นะครับใน Facebook เนี่ยผมจะอัปเดตตลอดนะครับ ส่งของมีรีวิวอะไรแล้วก็ลงโพสต์ขายของหรือว่าสินค้าเข้าใหม่ก็จะมีตลอดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับผมมีอะไรก็จะอัปเดต Facebook เป็นอันดับแรกนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ลืมไป ใส่เบอร์ไว้สักหน่อย ผมก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวถ้าสะดวกผมก็จะรับแล้วก็ โทรติดต่อกลับนะครับ อันนี้ก็คือชื่อนามสกุลผมใน Facebook เลยนะครับผม โอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ